สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นข่าวดัง นักท่องเที่ยวทำบุญหลวงพ่อทองดำยิ้มหวานได้เลขเด็ดงวดนี้ลุ้นโชคหนึ่งสิงหาคมหกห้าวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกห้าผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดราชบูรณะตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกมีประชาชนและนักท่องเที่ยวพากันไปชมเจดีย์หลวงพร้อมกราบสักการะขอพรหลวงพ่อทองดำและร่วมทำบุญบริจาคเงินสร้างฐานสร้างแท่นพระนางพญาองค์ใหญ่ที่ทางวัดนำไปประดิษฐานไว้บริเวณสามเหลี่ยมวัดราชบูรณะเชิงสะพานนเรศวรฝั่งตะวันออกกึ่งกลางสามวัดคือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือวัดใหญ่วัดนางพญาและวัดราชบูรณะจากนั้นก็ได้เข้าไปกราบสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าในศาลานาวาเสด็จน่านนาทีและลอดเรือสะเดาะเคราะห์ตั้งแต่ท้ายเรือจนถึงหัวเรือจำนวนห้ารอบและเก้ารอบตามศรัทธาพร้อมทั้งเสี่ยงเซียมซีและส่องหาตัวเลขที่ลำเรือนำไปเสี่ยงโชคงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้าโดยได้เลขเซียมซีคือเลขหกและเลขแปดและเลขที่พบบนตัวเรือคือเจ็ดสาม สองเก้าและสี่สามทางด้านพระครูสิทธิธรรมวิพัฒน์เจ้าอาวาสวัดราชบูรณะเผยว่าจากคำบอกเล่าของอดีตเจ้าอาวาสวัดราชบูรณะและผู้เฒ่าผู้แก่คนพิษณุโลกยืนยันว่าเรือลำนี้เป็นเรือพระที่นั่งรับเสด็จสมัยรัชกาลที่ห้ายาว สิบสอง เมตรกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด เมตรสมัยเสด็จขึ้นมานมัสการพระพุทธชินราชเมืองพิษณุโลกพร้อมเสด็จไปที่ต่างๆและเยี่ยมเยียนพระสงฆ์นิกรได้ใช้เรือลำนี้เป็นเรือพระที่นั่งแทนเรือพระที่นั่งที่มาจากเมืองหลวงวงเล็บบางกอกกระทั่งปี สองห้าสองเจ็ด ทางค่ายสฤษดิ์เสนาใช้ทหารสามร้อยนายมาพัฒนาวัดราชบูรณะสามวันสามคืนจนพบเรือพระที่นั่งรับเสด็จลำนี้จมดินเหลือแต่ท้ายเรือเท่านั้นทั้งนี้จึงได้ขุดเอาเรือลำนี้ขึ้นมาทำการบูรณะซ่อมแซมและได้จัดตั้งไว้กลางลานวัดหน้าพระวิหารต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองห้าสามสาม เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ สี่ร้อย ปีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทางศึกษาธิการจังหวัดพิษณุโลกได้มาอัญเชิญเรือพระที่นั่งรับเสด็จสมัยรห้าลำนี้ไปทำการบูรณะซ่อมแซมอีกครั้งและได้นำลงแม่น้ำน่านเป็นครั้งแรกในนามเรือพญาจีนจัตุหลังจากไม่เคยนำลงน้ำมาเป็นเวลานับร้อยปีจากนั้นได้อัญเชิญขึ้นมาไว้ที่วัดราชบูรณะจนถึงปัจจุบันโดยวัดราชบูรณะได้สร้างศาลานาวาเสด็จน่านนาทีสำหรับแสดงเรือนาวาเสด็จให้ประชาชนทั่วไปได้ชมพร้อมมีพระบรมรูปสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าให้สักการะด้วยขอขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับขอบคุณครับ